สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้นะครับ ราคาทองคำก็ยังคง ปรับตัวลดลงนะครับ แต่ยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญ นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นเราบอกว่าเป็นจุด stop loss นะครับ ก็ยังคงแนะนำถือต่อนะฮะ แต่ว่าการดีดตัวขึ้นใน วันนี้นะฮะ ระหว่างวันแม้ว่าจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับ แต่ก็ยังไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญ นะครับ ซึ่ง เมื่อมีการดีดตัวขึ้นถึงบริเวณดังกล่าวนะครับ นักลงทุนอาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรออกบางส่วน นะฮะ เพราะว่าสัญญาณเริ่มจะเป็นลบนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง เอ่อ รอการสร้างฐานให้เสร็จนะครับ แล้วก็การดีดตัวขึ้นนั้นอาจจะอยู่ในวงวงจำกัดนะฮะ ก็คงต้อง ชะลอการลงทุนออกไปก่อนก็ได้นะครับ ในช่วงนี้นะฮะ รอความชัดเจนของตลาดอีกสักระยะหนึ่งนะครับ หาก กลับขึ้นไปยืน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยพิจารณาเปิดเล่นฝั่งขาย นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะฮะ ก็ยังคงคิดว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็ยังยังน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไปก่อนนะครับ วันนี้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้า เหรียญจนถึงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะฮะ จะเป็นแนวรับที่ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ แล้วก็แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแนวรับแรก หนึ่งพันสามร้อยเก้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสามร้อย ถ้วน แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ราคาก็ยังคงยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้นะฮะ ก็ยังมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นบวกอยู่นะครับ เทรนระยะกลางยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ดังนั้นเราจึงมองว่าการพักตัวในรอบนี้อาจจะเป็นลักษณะของการพักตัวระยะสั้นๆก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ